เอา ถ้ามีลูกอย่างต่ำต้องปริญญาโท ปริญญาตรีรุ่นใหม่เนี่ยคือปฐมสี่รุ่นเก่ารุ่นสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เขาเรียนเก่ง อาตมาเมื่ออยู่ชั้นประถมสองท่องได้หมดคือปฐมจัญญา แล้วมาพิมพ์แจกกันไปเรียกว่ามารยาทไทย ท่องได้หมดแค่ประถมสองเนี่ยท่องได้ ชัดเจนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนี่แหละพระเหลืองน้อยห้อยหู สถาบันวัดเป็นอย่างนี้แหละ บวช7 วัน บวช15 วันแล้วสึกไปได้เลย ธรรมะตัวเดียวไม่มีไปเลย ไม่ได้แล้วกลับไปก็เป็นเกเรเกเสเลยก็ไปลงโทษวัดไม่ดี โทษศาสนาไม่ดี โทษตัวคุณไม่ดีมั่งไม่ได้เหรอ แล้วก็ไปบอกกับเพื่อนว่าอย่าไปบวชเลยไม่ได้เรื่อง ก็ถูกต้องของคุณเพราะคุณไม่เอาเรื่องเอาราวบวชกินแล้วก็นอนเนี่ย เถียงครูบาอาจารย์คำไม่ตกฟาก